แล้วตีนกาตรงนี้นะครับทำไงครับ
อ่าตีนกาตรงนี้อาจจะคล้ายกันนะครับให้เราวางไว้ที่ขมับ
โจทย์อันนี้ต้องจำไว้เลยตีนกานี่ต้องจำ
นะครับวางไว้ที่ขมับนะครับวางที่ขมับ
เข้ามาครับ
นะครับอ่าคราวนี้เราเกร็งค้างไว้นิดนึงนะครับเกร็งค้างไว้นะครับหลีตาลงเหมือนเดิมครับหลีตาลงค้างไว้ก่อนครับห้าวินะครับหลี สาม
เราตึงมันเหมือนเราดึงย้อนสอนหน่อยด้วยใช่ไหมครับดึงสวนนะครับอ่า
ใช่ครับใช่ ใช่ครับเอาละคราวนี้เราก็มาหลีตากับลืมตานะครับช้าๆ
ช้าๆหลีลืมหลีลืมหลีลืม
หลีลืมหลีลืมอ่าเริ่มนะครับสองนะครับมือแค่แตะไว้เฉยๆนะครับไม่ต้องดันแรงสาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ารู้สึกยังไงครับ
มันไม่แต่มันก็เหมือนมีคล้ายๆเหมือนจะปวดแต่ก็ไม่ได้ปวดมันก็คือเหมือนตึงๆรอบ
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าทุกครั้งที่เรามีการขยับหรือว่าออกแรงนะครับมันก็มีการเลือดเลือดก็จะมาไหลเวียนหรือว่าเลี้ยงบริเวณนั้นมากขึ้น
ผมรู้สึกดีมากกว่านะผมรู้สึกดี
ๆเออมันแต่มันเป็นรอบๆตานะ
นี่คือเราออกกำลังกายนี่คือผู้ชมครับที่เราทำทั้งหมดคือเราเราออกกำลังกายกับกล้ามเนื้อส่วนนั้นๆ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ที่ใช้นิ้วกดคือเหมือนเราเอาดัมเบลออกส่วน
ใช่ใช่
ใช่ว่าเอาน้ำหนักไปถ่วงกล้ามเนื้อส่วนนั้นๆ
ใช่ก็ก็แค่แค่มีแรงให้กดให้มันตึงขึ้นแล้วเราก็ต้อง
เออ ซึ่งปกติแล้วเราไม่เคยออกกำลังกายส่วนเหล่านี้เลย
ใช่
พอเริ่มมาออกมันจะตึงแบบเห็นได้ชัดเลยรู้สึกเหมือนเหมือนเราไปนวดหน้าปุ๊บเฮ้ยทำไมนวดดีจังเลย
ใช่ ใช่จะมีความรู้สึกว่าน่าน่าจะ
ก็คุณไม่เคยนวดเลย
ใช่
ไปนวดก็รู้สึกดีเหมือนกัน